โอเคได้ยัง
ตัดหน้ารถกูเหรอ
เออเร็ว
ขับ
เหี้ยไม่ตัดหน้าแล้ว
เปลืองน้ำมันนั่นแหละจอดเฉยๆอะ
ขับ ไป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 
ปิดไฟแล้วปิดไฟ
เขาเปิดวอ เขาเปิดวอไงอะวิ่งวิ่งวิ่ง
ก็ก ด CTRL อ่ะปุ่มนั่งอ่ะ ปุ่มนั่งในเกมพีบีอ่ะนายเล่นไปว่า
ขอบใจครับผมเงิน
เอา
ไม่ไม่ไม่เปิดวออะเปิดวอ
โง่ที่หายสัตว์
ก็อยู่ข้างล่าง
อยู่อยู่อยู่อะ
กลัว
อยู่ข้างล่างปุ่มวิ่งอ่ะ
ของโง่ที่หายเลยเหี้ย เผาแม่ง
เออนั่นแหละ
อ๋อเนี่ย
เฮ้ย
เสียงโคตรดังอ่ะ
เตือนภัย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 
ไม่รู้อ่ะเหมือนเอ็มสายฟ้า
เตือนภัยเตือนภัยเตือนภัยเลยอ่ะ
ทำไมนายขับรถแบบโคตรว้าบอะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ล่อซอมบี้มาเยอะๆเลย เมื่อกี้เจอบอสอ่ะกูแดก
ตาม
โง่
สนามบินก็มีโอกาสบอสเกิด
ไอ้ดำตายอ่ะ
ไอ้ดำไม่น่าเลยอ่ะ เพราะเรา
เดี๋ยวครับที่ไหน
ชวนมันมา
มาช่วยมาช่วยมาช่วยไม่ไม่ไม่ที่ไหน
ล็อก
เฮ้ยซอมบี้
ก่อน ล็อกนี่มันอันไหนวะ
กดตัวโอเออใช่
LOCK อ่ะนะ
กดตัวโอ อยู่บนรถเอยอยู่บนรถแล้วก็โอ
กดตัว O
เอา
ให้มันกลายเป็นคำว่าอะไร LOCK ล็อกใช่ไหม
ไม่งั้นก็เลื่อนเลื่อนลงอ่ะเอ้ยเลื่อนเลื่อนขึ้นไปสุดๆอ่ะกดตัวจีเลื่อนขึ้นไปสุดๆ
เดี๋ยวสร้างรถก็ได้
ช่วยด้วยตำรวจ
นี่มา
โอเคน่าจะ
อย่าฆ่าผมเลย
วันหยุดทั้งทีไอ้สัตว์กูไม่ไป
ล็อกละมั้ง
ไม่ทำอย่างนั้นหนูวะ
ไหนหรอกนอกจากร้านเกม
<laughs> ถ้ามีใครมาขโมยกูอะ
เฮ้ยกดตัวจีดูดิ
ฮะ
กดตัวจีดูกดตัวจีขึ้นรถแล้วกดตัวจี
พรุ่งนี้ไปตกปลาไอ้เตย
อ่ะฮะกดดูละแล้วมันจะเช็คยังไงว่าล็อกหรือไม่ล็อกอะ
ใกล้ดีอ่ะ ตรงกลางดี
ก็กดตัวจีขึ้นไปอ่ะแล้วก็เลื่อนขึ้นไป
อ่าฮะเลือดขึ้นละ
เออ
ไอ้ตรงคำเขา
แล้วมันก็จะเขียนคำว่า LOCK อ่ะ
เออนะนั่นแหละแปลว่าล็อกแล้วใช่ไหม
เออ ถ้าเขียนว่า LOCK แสดงว่ายังไม่ได้ล็อกถ้าเขียน
อ้าวเหรอ
ถ้าตัว U นำหน้าแสดงว่าล็อกแล้ว
อ๋องั้นเราต้องกลับไปล็อกใหม่
เศร้าใจแป๊บ
ตึ๊บ โอเคล็อกละ
เฮ้ยเจอค้อน
ฟังเป็นเจอคน
เยี่ยม
เฮ้ยขี่รถมาตั้งนานไอ้เหี้ย
บนหอจะมีคนไหมวะ
รถกูพังเลยกูเศร้าใจที่หายเลย
ไอ้ดำจากเราไปแล้ว
เนี่ย ค้อนอะที่หายากที่สุดแล้ว
แม่งไม่ได้เสียอะไรหรอกไอ้เสียได้ค่าแต่ง
ในเกมอะ
เอ้ยหมวกทหาร
มันไม่ค่อยมีเลยอะไอ้ค้อนเนี่ย
เกลียดแต่ง
ฆ่าทิ้งเองอะ เห็นมันไร้ค่าแล้วอยากเป็นตำรวจมาก
เอา Z800ครบไหมเนี่ย
ของตำรวจ เก็บ
ไม่ไหวอ่ะมันเดิน
เอ้ยโดนซอมบี้ไล่ ฆ่ามัน ช่วยด้วยฆ่ามัน
ผมหนึ่ง มาแล้ว
ตำรวจผมฆ่า
นี่เลย ขอนฟาดหัวตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้วโอ้ยตำรวจโดนตี
เออมันมาแล้ว
ช่วยด้วยตำรวจตายเลย โอ้ย
นายรหัสเก่า
อย่าให้
โอ้ย
ได้เป็นร้อยอัน
ข้าบาดเจ็บฆ่ามันฆ่ามันไอ้ผู้ก่อการร้าย
โอ้ยตำรวจไม่ไหวแล้วเว้ย
ไม่นายต้องอยู่รอด
ตำรวจจะตายห่าแล้ว
โค้งสุดให้กูอีก
เฮ้ยนั่นมันหน่วยตำรวจมันเล่ามันเป็น
โอ้
แล้วทำไมมันซ้ายของกูเนี่ย
กบฏ เฮ้ย นี่มันนักบินนี่หว่า
เอ้ยตำรวจเป็นไรอะตำรวจติดเชื้อ
นั่นมันนักบิน
โอ้ยตำรวจ
อ้า
โอ้ยมันนักบินนี่นักบินติดเชื้อ
เอา
เอ้ย
ตายแล้ว
นักบินติดเชื้อลุมตีอ่ะ
เออ เออโอ้โอ้โอ้โอ
ขวางถ้นน
โอ้โห คือแบบ ไม่ โอ้ย โอ้ยโดนอีกแล้วช่วยด้วย
ไม่ข้ามาช่วยแล้ว ตายซะไอ้ดับเพลิง เออเออ เอ้ย
พันแผลพันแผลมีวันหนึ่ง
เอ้ย
ต้องรีบช่วย
ตายยากงั้นเหรอตายแล้ว
ไอ้เหี้ยตอนแรกแม่งไม่เห็น
ตายหายังเนี่ย
มันตายเรียบร้อยแล้วมันเดสมอลเล่
ทำไมขี้คานเยอะจังเลย
หน้านี่ก็เหรอ
อุจอ
กู ไปเล่นงิ้วมาแล้วรอบนึงเนี่ย
อุจอ ตายเรียบร้อย
เดี๋ยวต้อง
โอ้ข้างบนมีไอ้นี่ของตำรวจด้วยวะ
ด้วยรักละ
ไอ้ไม้กระบอง
ในขณะนี้ต้องการเศษเหล็ก
ไม้กระบองตำรวจ
เศษเหล็กมากมาย
เราต้องการผ้าต้องการยาแค่นั้น
ด้วยรักนะครับโยม
กูก็รอดแล้วมียาก็รอดอะ
โอเค
พอดียาหมดตูดละ
เกลี้ยงเลยอะมาสนามบินอะ ต้องไปโรงพยาบาลตรงเมืองโอ้ยซอมบี้
ดีเหมือนกันนะเรียน GTA V เนี่ยจะได้ไม่ต้องกดตัวที่อะไรเลย
อยากฆ่าทหารนักเหรอ
กด F4 แล้วเลือกเลย
เออ โอ้ยช่วยด้วยเลือดไหลอีกแล้ว
ตำรวจมาแล้ว
แล้วปืนเป็นอย่างนี้แล้วเหรออ้าวเหี้ยล้อ
เลือดไหลอีกแล้วมันไล่ฆ่า
สวยแล้วไม่มีผ้าแผลเฮ้ย
ติดสัตว์
ได้ฆ่าซอมบี้ให้หน่อย
เดี๋ยวด่วน อย่าเปล่าอย่าเปล่า สวยแล้วไม่มีผ้าแผล
ไม่เราต้องถอดหมวกมาครับ
น้ำมันรถบับเบิ้ลบีนี่หว่า
ถอดเสื้อเลยถอดเสื้อเลยบาทเดียวก็คือถอดเสื้อ
เพราะหน่อยกูจำได้
แล้วก็ฉีกเสื้อเป็นชิ้นๆแล้วก็ทำผ้าแผล
บับเบิ้ลบีไม่อยู่ใน
มันโคตรอับจนเลย
ต้องอัพ overkill อะ
เอ้ยมัน
ขนาดนี้ต้องอัพ overkill รัวๆแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวผ้า
นี่อัพ overkill ดีนี่แหละตรงนี้อะ เจ๊เจอผ้า ก็เทปขี่เครื่องบินเลยขี่เครื่องบินไปต่างประเทศแล้วประเทศนี้ซอมบี้เยอะสุด
เอาผ้ามาครับเป็นยา เฮ้ยเราต้องนั่งเครื่องบินหนีเว้ย
เอ้ยขึ้นไม่ได้ไม่มีทางขึ้นเลย
เปิดประตู เปิดประตู
เครื่องบินที่อะไรไม่มีทางขึ้น
เฮ้ยเจอไอพ่นปีนไอพ่น
เนี่ยเฮ้ยขวางทางกู
เครื่อง
เฮ้ยเอาหัว
ทำไมวะ
ไหน
จุ่มเข้าไปในไอพ่น
เฮ้ยซอมบี้ช่วยด้วย
ไหนข้ามาช่วยแล้ว
โอติ
เปิดอันติ
ร้อย
เอาค้อน
เรียบร้อยเอ้ยเจอค้อน
ไอ้สัตว์เล็กเป็นมวยควายอ่ะเสียดาย
เฮ้ยนี่มัน ไฟแมน
อะไรใครมาต้องมีคนคิดจะมาทำบ้านที่นี่แน่เลย
ไฟ ใช่แต่มันคนจะทำไม่สำเร็จ
บีบีเกม
เฮ้ยตูดขึ้นบิน
ไปสตาร์ฟอร์ดที่เป้าหมายสองไปสตาร์ฟอร์ด
ใช่เออ
ไปทีละขั้นทีละขั้นแลกขนมก่อน เอายกของไปขึ้นอ๋อขึ้นละ
เฮ้ยเชี่ยไอ้สัตว์ รถเมล์
ไปเร็ว รีบไปขึ้นรถ
เอา ขนมไม่เพิ่มอะไรเลย มันแดกนมวัวก็ได้ นม
<laughs> ข้าวัวได้กล่องนมอ่ะ
อร่อย
เฮ้ยเสื้อ
นม นม UHT อ่ะ
เราไปฉีกเสื้อเล่นเหรอ
เจอไฟฉายด้วย
ไหนไหนไหนขอ โอ้เอาไปเลยเอาไปเลย เออแหละ
แป๊บนึงขอซ่อมมีดก่อนเถอะ
จังหวะคันนี้อ่ะต่อย
รีแพร์
เฮ้ยหมู
ใครมีเศษเหล็กบ้างหนึ่งอันขอ
ไม่มีอ่ะ
ใครมีเศษเหล็กบ้าง
เจ้าหมู
ไว้แล้วไง
เฮ้ยเราได้หนังหมูอ่ะ หมูหัน หนังหมูเอาไปทำอะไรได้บ้างวะ
ใหม่เหมือนเก่า เอา60%พอ
ไม่น่าจะทำอะไรได้เลย นี่อันทำ เครื่องแต่ง
ทำได้ทำได้ทำได้
ที่แต่งตัว ต้องการอีกสองหนังต้องการหนังอีกสองอันเฮ้ย ตบ
อุ้ยเชี่ยผีมาวิ่งวิ่ง
ผีซอมบี้ตำรวจ
ผีหมามา
เฮ้ยหมา เฮ้ยโดนตบแล้วโดนตบแล้ว
ไปนะ ไม่ไหว
เลือดเหลือ33เนี่ยหน้าจอดำแล้วเนี่ย
ไม่หิวไม่ยุ่ง
หน้าจอดำแล้วเนี่ยโอ้พระเจ้า ต้องหาที่ปั๊มยา
โอ้
จอดก่อน
ไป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 
ปั๊มยาก่อนลงมาปั๊มยาก่อน
ปรับกราฟิกแบบ
โอเคน่าจะรอดแล้วไปแล้วไอ้ เปิดไฟด้วย กดที่ขวาเปิดไฟ
แล้วทำไมวอลมันแบบวอลมันไม่สวยงามเลยอะ
ก็ยังไม่ได้อัปเดตให้สวยอะ เปิดไฟฉาย
ไม่คือแสงไฟมันเป็นวงกลมแบบวิววิววิวเลย
เออนั่นแหละ
เออทำไมมันดูปัญญาอ่อนไงก็ไม่รู้อะ
เอ้ยนายเคยเห็น
เออวิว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 
ขับรถแบบวิบากเปล่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ขับรถลำบากอ่ะ
ไปขับรถวิบาก
โอ้
เคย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 ทำ
โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เห็นอ้าว เฮ้ยเหล็กเหล็กเหล็กเต็มเลยเหล็กเต็มเลยเหล็กตกเต็มเลย
โดโด โด เฮียชนยันเหล็กพังเลยขอด้วยขอด้วย
เฮ้ยไม่เฮ้ยมันไปชนแร่เหล็กพอดีเลยเมื่อกี้
โอ้ยเราตีลังกาเลยอ่ะเมื่อกี้
ทำไมมันพอดี พอดีมากอ่ะคือพอดีเป๊ะเลยอะ
เราตีลังกาเลยอ่ะ
ไหน เฮ้ยซ่อมรถก่อนสิ
นายมีที่ซ่อมเหรอ เอามาซ่อมเอามาซ่อม
มี
แล้วส่องไฟให้ กด B ปุ๊บ นี่ส่องไฟให้
ซ่อม
ซ่อมให้เราด้วย ซ่อมให้คันเราด้วย เฮ้ย ตรงนี้เขาสว่างอะ
โห รถแม่งแบบ
จะพังแหล่ไม่พังแหล่
ดูจากสภาพมัน
APC
เกือบ ไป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  เตือนภัยนะเตือนภัยนะขับรถด้วยความเร็วสูง
แหลกแหลก เราจะขับรถไปไหนนะ ไปเจอกล่อง กล่องใครเอา
ไปสตาร์ทฟอร์ดไง
เอ้ย นายลองขับ นายลองขับอยู่แล้วนายลองกด spacebar ดิ
ไม่ชนคนครับอุ้ยบอส โอ้ย
โอ้
ช่วยด้วยตายแน่เลย
ฝ่าดงบอสมรสุม โอ้นี่การขับรถแบบขั้นเทพ
โอ้ยตายแน่เลยตายแน่เลย
นายรีบไปเร็ว บอสมันมาแล้ว ไป ปั๊มยาแล้วไป เฮ้ย ไปหินมา
โอ้ยเกือบตายเหลือหก
ไปแล้วไป
ไป เหลือหกเลือดเหลือหก กราบพอละไม่ไหว
โอ้โอ้พระเจ้า
รถเออ
นายลองขับแล้วกด spacebar ชนแม่ง
จะตายแล้ว ใครมีของให้แดกบ้าง
เรามี
ตอนนี้แดกมีอะไรแดกก็แดกให้หมดเลยอ่ะมียาอะไรที่เก็บไว้แดกหมดอ่ะ
MIE อ่ะ เก็บไว้เก็บไว้เลือดเราก็เหลือ48อ่ะ
ฉุกเฉินละฉุกเฉิน ฉุกเฉินละ
เดี๋ยวเราช่วย
โอ้ช่วยได้ดีมากเลยขอบใจ
กินข้าว
ต้องรีบไปเก็บบลูเบอร์รี่ข้างบ้านมาแดกอะ
ไป กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
มันก็ต้องแดกเนื้อวัว
แล้วเราจะหาเนื้อวัวจากไหนวะ เฮ้ย เดี๋ยวชน
หาชนวัวข้างๆวัวข้างถนนต้องมีแหละ
<laughs> ชนวัวข้างทาง ก็เชื่อเลย
วัววัวออกมาหน่อยจะตายแล้ว
จะวัวน้อย
ไม่นึกว่ามันจะเจอบอสเลยอ่ะ
มันเป็นเรื่องที่คาดไม่ถึง นั่นในวัวอยู่บนภูเขา
แบบโอ้โห
ไปเลยปิกาจู
ไปแล้วไม่สนแล้ว
เฮ้ยเลย เลย เฮ้ยเลย เฮ้ยความ
แดกบลูเบอร์รี่ก่อนละ
รถความโอเค ช่วยด้วย เฮ้ยเราชนวัวตายแล้วรถเราคว่ำอ่ะ
แดกบลูเบอร์รี่ อุ้ยเหี้ยผี ช่วยด้วยผี
ช่วยด้วยรถคว่ำเรียกหนังกับเนื้อวัว
ช่วยด้วยผีไล่
ไอ้ รถถังนายคว่ำอ่ะ
เฮ้ยจริงดิ
จริง <laughs> ขับชนวัวทีที่คว่ำเลย นายดูสิ
มาเดี๋ยวจะเด้งเดี๋ยวจะทำให้มันหายความ
ว้าว มันเป็นภาพที่สวยงามเหลือเกินอ่ะ
โอ้ เอาไปชนไม่เออใช่รถถังมันชนไม่ได้
ว้าว เราชนบัวปิวเลย
โอ้ยช่วยด้วยเหลือหนึ่งเองเลือดเหลือหนึ่ง
ไม่
เลือดเหลือหนึ่ง
หนีขึ้นรถอพยพ
โอ้ย
มาไอ้ซอมบี้เพื่อ ไม่นั่นเออ
ฮะ ลูกของลูกเองอะ
ไม่ ช่วยด้วย โอ้ไปแล้ว
จะตาย
ไปแล้ว
ไม่ยอม อะไรก็ไม่ยอมตายอะ
ไปแล้วไปแล้ว
พยายาม
เดี๋ยวความอีกคันหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะหา
ให้รอบผีมาทางนี้เองอะ
หนีเดี๋ยวเราชนผีให้ โอ้โหเลือดเหลือ25
เฮ้ย
เสื้อเสื้อฉีกเสื้อฉีกเสื้อ ฉีกเสื้อ
เออ
ฉีกเสื้อ ใช้ดิใช้ใช้ใช้ โอ้เกือบตาย <laughs> กลายเป็นล่องจันไล่เนอะ เร็วรีบเร็ว โอ้มันมา
อุ้ยเหี้ยผี
<laughs> ขึ้นรถขึ้นรถ
แป๊บนึงแป๊บนึงวัวขอข้ามหน่อยจะตายแล้วไอ้สัสเฮ้ยได้เนื้อมาแล้วเย่
เก็บหนังไว้นะขอหนังขอหนังขอหนัง
รอ
ไหนหนัง
รอตายรอตายแล้ว ไปก่อนละ
<laughs> ไปด้วยเลือดเหลือ31ไปเร็วไปเร็วไปอยู่แล้ว
เนี่ย
ไป
ไปแล้ว
รอด้วยขับไปไหนเข้าบ้านกลับขับ
ไปแล้วไม่สนอะ
ขับเข้าบ้าน เข้าบ้านขับเข้าบ้านเอาเข้าหญ้า
ผ่านตรง
ผ่านดงหญ้า ไปด้วยโอ้ทำไมโลกนี้มันมืดมน
ไปแล้ววุนปูน
แถวนี้ได้ข่าวมีบลูเบอร์รี่
เฮ้ยขับดีๆอย่าให้ตกน้ำนะ
ฮะคนอย่างเขาเหรอ
ครับผม
ไม่ตกหรอก
พ่อจะไปไหน
แค่ชม
มันเล่นแล้วมันเอาพระเขาถือเปล่า
โอ้ เฮ้ยขับรถดีๆขับรถดีๆเบา ชะลอหน่อยชะลอหน่อยแล้วก็ขับช้าๆ
เฮ้ยเสียวอ่ะ
ชะลอหน่อยชะลอ
ชักช้าเดี๋ยวชนปิวเลย
เฮ้ยอย่าชนอย่าชน เฮ้ยหลุมศพคน ไม่
ไปอย่าชน
โอ้ยหลุมศพคนไม่ อย่ามาหลอกหลอนเลยขอโทษ
เราถึงบ้านแล้ว ถึงที่ปลอดภัยแล้ว
เฮ้ยชะลอเดี๋ยวตกน้ำเดี๋ยวตกน้ำชะลอรถด้วย
เราถอยรถ
เดี๋ยวตกน้ำซวยแล้วเนี่ย
เราต้องถอยรถเข้าถอยรถเข้า
เก็บซื้อไว้นะ
เปิดเปิดเปิด
ขอ GM อ่ะไม่ค่า GM
ด้านนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้อันนี้นี่ที่จอดของรถถัง
ค่า GM G S อะไรนี่
โอ้เลือดเหลือ62รอดตายกู
เลือดเหลือ 38
เฮ้ย 64อ่ะ
คนละปืนกันอันนั้น GTA
เฮ้ยทำให้ค่าอาหารเต็มอ่ะเออแล้วมันจะ ฮิวเลือดให้อ่ะทีละนิดทีละหน่อยอ่ะ
เพราะปัญหาคือไอ้ที่ทำให้อาหารเต็มเราไม่มีเลย นี่เอารถเข้าโรงอย่างปลอดภัย
แดกแม่ง
ปุ๊บ ขอบลูเบอร์รี่อะไรมีปะ มีอะไรกินหรือเปล่า
บลูเบอร์รี่มันไม่เพิ่มเลือดมันเพิ่มแค่ค่าอาหาร
อันนี้อะไรน่ะ โอ้ย ไปเก็บอะไรของใครมาเนี่ยชิบหายละ
นี่อ่ะ
ปลุกคืน
เฮ้ยของเขา กูโดนด่าแน่เลยสัตว์
ชิบหายแล้วไม่เป็นไรไหนๆก็
เก็บให้หมดอ่ะ
เก็บไว้แดกแม่ง
เชี่ยสีเขียว
ตายไปแล้ว
แดกให้หมดอ่ะมีอะไรแดกหมดเลยตอนเนี้ย
เฮ้ยใคร skill ทำอาหารเต็มบ้าง โอ้ยเมาเลย
มีอยู่
เฮ้ยกินบลูเบอร์รี่ไปเราเมาเลยว่ะโอ้ยเมาเมาโอ้ยโอ้ย กิน
เมาเมา
โอ้ยกินบลูเบอร์รี่ไปเมาโอ้โอ้
เมาเลย
เอาเมาขึ้นกลายเป็นเมาลงเฉยเลยโอ้เมา
เป็นไรเปล่าเป็นไรเปล่าเมาอะเมาเป็นไรเปล่าเนี่ย
โอ้หายเมาแล้วเฮ้ยควันอะไรหรือว่าคือเมา
เอาไอ้เหี้ย
อัพกระเป๋า
คุยเหรอ
จึ๊บ เย่เรามีกระเป๋าใส่แล้วก็เท่กระเป๋าหนังสัตว์
คุยเหรอคุยเหรอ
เนี่ยเรามีเนื้อทำไงถึงจะทอด
กระเป๋าหนังสัตว์เลย
คุยเหรอคุยเหรอ
หนัง สัตว์เลย
อ้าวชิบหาย
โยนเนื้อลงไปบุ๊บ เดี๋ยวมันก็ทอดให้เฮ้ยบลูเบอร์รี่
โอ้โห
เหี้ย
เสร็จกูอะ
ไม่ใช
เอาให้
่
โอ้โห
ดับไฟอะ
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้เมาหนักโอ้สีชมพูทั้งโลกเลยโอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ยมึนมึนมองไม่เห็นเอ้ยมองไม่เห็น
เกือบวายไอ้สัตว์
อ๋อ อยู่ไหนวะเนี่ย
ชมพูทั้งโลก
พังไอ้เหี้ย
มีสเปคให้แดกแล้ว
โอ้สีชมพูหมดเลยอ่ะโอ้โอ้เมาเมาเมาอยู่ไหนแล้ววะเนี่ย
โลกนี้เป็นสีชมพูหมดแล้วนี้
เฮ้ยอยู่ไหนแล้ววะเนี่ย เฮ้ยเราอยู่ไหนวะอ๋อเจอละ
แต่เค
ปิดประตูปิดประตู
อยู่โรงรถอ่ะยังไม่ทันปิ้นลงรถเลย
ฝ่าไฟแดงไอ้สัตว์ จอดไฟแดง
อะไรวะเนี่ย โอ้เดินฝ่าไฟไม่เป็นไร
เดี๋ยวเขียวอย่างนี้เดี๋ยว
เข้าไปเอาปืนไปเก็บกัน เอาเดินประตูปิดอัดหน้า มีแต่อะไรวะเนี่ย อ้าวนี่มันทิ้งปืน <laughs> วันนี้มาเล่นแบบโคตรเมา
รถเท่เหรอ
โอเคเข้าได้
สโมกวีดเลยโห
ทำไมน้ำเขียวในเยอะเยอะจัง
เอ้ยอยากกินน้ำเขียวห้ามกิน
ทำไมอ่ะ
มันไม่ใช่เป็นน้ำมันเป็นน้ำมันหล่อลื่น
อ๋อเหรอแล้วถ้ากินไปเป็นไรไหม
เออ
เป็นไรอ่ะ
กินเข้าไปสีเขียวจะลดรัว
โอ้โห ไม่บอกนี่เราลองไปหลายอึกแล้ว แต่เราไม่มีเตียง
ๆ บอกไม่ทันนี่ให้ช็อตเลยใช่ไหม
หมอไม่ทันที่ไปหมดแล้ว
เอ้ยใช่เดี๋ยวให้เตียงเดี๋ยวให้เตียง
อันนี้อะไร
เดี๋ยวค้าให้เดี๋ยวค้าให้
เฮ้ยเจอกำแพงบ้าน
ครับ
แล้วกำแพงพับบ้านมาวางไว้อะ เนี่ยเราถืออยู่
ไฟดับ
ปิดแม่งเฮ้ย ระวังกำแพงบ้านได้ปะระวังปิดได้เลยนะ
ไหนเลย ได้ก็อยู่แทนเดียวกันอะ
งั้นเราจะวางปิดประตู โคตรเท่ เดี๋ยวค่อยเอาออกทีหลัง
สโมกวีด เฮ้ยนายมีบล็อกอิทหรือเปล่า
อ่ะไม่มีอ่ะ
บล็อกอิทอะ
บล็อกอิดไม่มีนะ ทั้งตัวเราโคตรจนนะไม่มีอะไร
อืม
มีกระเป๋ากางเกง
ไม่มีอะไรสงสัยจะต้องหาของให้ซะแล้ว
นี่ไงที่เรามาวางไว้
ไฟฉายเอฟเฟกต์อย่างรุนแรงอะ
ไปละกูภาพน่ากินเรียบร้อย
เอฟเฟกต์รุนแรงนะ
กูแสบตามากเลย
<laughs>
อย่าส่งมาทางนี้แสบ
เออเฮ้ยเดี๋ยวเราส่องไฟให้ตอนนายตัดไม้
เออเออ
กลัวนายมืดมองไม่เห็น
เออ
100%แน่นอน
ดูดินี่เราขยับไฟฉายมันไม่เป็นไร
โอ้โหไม่เป็นไร ทำหลังคาทำหลังคา ไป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 
ไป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 
เชี่ยโคตรเท่สัตว์
ตรงนี้ทำเป็นอะไรเนี่ย
เออ เรียบร้อยเรียบร้อย
กันฝน
ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะทำห้องนี้เป็นห้องอะไร
เฮ้ยกดคานไม่ได้ด้วย เนี่ยเราต้องคานตั้งแต่อยู่ข้างนอกแล้วคานเข้าบ้านปุ๊บมันก็จะยืนทันทีไหม
เฮ้ยเขาทำกล่องยังไงอะกล่องอะกล่อง
กล่องทำไม่เป็น
น้ำมันจะหมดละ ทำไงเนี่ยน้ำมันจะหมดแล้ว
เดี๋ยวเราเป็นไฟให้ เดี๋ยวเราเป็นไฟให้ เข้าไปฟิวชั่นกับไฟดีกว่า
ซ่อมรถเลย
ทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย
เอ้ย
ฟิวชั่นกับไฟ
เออก็หัว
ผสมพันธุ์กันอะ
เพราะหัวเราเป็นไฟอะแล้วเราเอาไปฟิวชั่นกับไฟ นี่โคตรเนียน
คุณตัวเฮดดูดิ
เออก็ดูอยู่เนี่ย อ่าอ่า อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยดูดูดู
เออเออเออ
โอ้ เรื่องเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โหแบบโอ้เป็น
เฮ้ยนี่มันรถยนต์ อืม
เฮ้ยอยากให้มันมีอัปเดตอะแบบมันมีตัวละครผู้หญิงด้วยอะโอ้โห
โอ้มันเลยอะ
สุดยอดเลยเนี่ยตัวละครผู้หญิงปุ๊บอะ
แบบเลือกเพศได้ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ยอด
มันอะ
เออนั่นแหละยอดเลยอะ
อ๋อโอ้ย
น่าจะบอกให้ Steam ไม่อัปเดตอะ
<laughs> แล้วถ้าเขาถามเหตุผลน่ะ
สุดยอดเลยอยากได้ pickaxe มากเลยตอนเนี้ย
แล้วเขาถามเหตุผลนะ
อยากได้ pickaxe มาก
ไอ้เสื้อเราเรืองแสงว่ะ
แล้วเขาถามเหตุผลใช่ไหมแล้วก็บอกว่าเฮ้ยจะได้ผสมพันธุ์กันไงเออ
อ๋อ ก็มีสาระ
โห
ไอ้เสื้อเราเรืองแสง
แล้วก็ผู้หญิงก็จะได้ไม่ต้องเป็นเกย์
ต่ำเตี้ยเรียดินแน่นอน
เออ เหมือนหาข้ออ้างอ่ะ
แล้วก็สตรีมบอกว่า แล้วทำไมล่ะแล้วก็เลยบอกว่าเอาผู้หญิงเล่นตัวผู้ชายไม่นุกอ่ะต้องเล่นตัวผู้หญิงเออเด็ก
เออถ้าเขาถามกลับมาว่า ถ้าผู้ชายเล่นเป็นผู้หญิงอ่ะ มันก็คือเกย์ไงครับ
นะ เออแล้วสตรีมบอกว่าเอ้ยถ้าผู้ชายแอบปลอมเป็นผู้หญิงก็มาปลอมไงแล้วก็มาหาเราทำไงช่างแม่งดิเรื่องเขาไม่ใช่เรื่องเรา
แบนแม่ง
เราบอกสตรีมว่าเขาอาจจะเป็นเกย์ก็ได้
อ๋อ
เมื่อไหร่จะเช้าเนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวช่วย
ขอบใจมากอะ
มันช้านักอะ
ที่ชวนที่หนึ่งกระเด็นไปนู่นเลย
ต้นไม้อะ
เกรงใจรถผมหน่อย
นี่ตรงนี้มีต้นไม้อะเ
น้ำมันแม่งจะหมดอยู่แล้ว
ดี๋ยวชนให้เพียงหายไปอีกต้น
เสร็จเรียบร้อยครับ
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับ ไปเติมน้ำมันก่อนละ
ชนบ้านชนบ้าน เพียง
เฮ้ย รถกู คือเอ้ยซ่อมรถก่อน
แล้ว <laughs> กางเกงในหายไปไหนวะ
เอากางเกงหาย อย่าบอกนะเป็นอีกละ
เออ
เฮ้ยของตกเอารถออกหน่อยของตก เปลี่ยนโป๊ซะละกลายเป็นโป๊
เอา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 
เอ้ย รถเอารถออกเลยเอาของมาเอาของมา
ของอะไร
นี่ไงขวานโอ้
เนี่ยเราตัดไว้ตรงนู้นอ่ะข้างหลังอะเห็นไหม
โห มิกกี้โป๊แล้วโอ้ มิกกี้เอาสโป๊อยู่ ต้องไปเติมน้ำมันรถนี่แหละ
เดี๋ยวค่อยเติมก็ได้น้ำมันไว้ที่หลัง
จะไปตาม
นะไอ้ตรงนู้นเราชนไว้ให้น่ะ
แล้วก็เราไม่เคยไปบุกฟาร์มเลยอะตั้งแต่เล่น Unturned มายังไม่เคยไปบุกฟาร์มสักรอบ
แล้วเล่นมากี่ชั่วโมงอะ
มีเพื่อนเล่นก็เล่นนั่นแหละไม่มีก็ไม่เล่น
แบบใน Steam เนี่ยจะมีบอกว่าเล่นมากี่ชั่วโมงอะนะ
อ๋อ ดูแป๊บ ปับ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 60
ดูได้
64 60 66ครับ66 นาทีอ่ะมันบอกกันแหละ
ของเรา400 405 452
ไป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 บุกฟาร์มไปบุกฟาร์ม
452 ชั่วโมง
เล่แล้วอ่ะ
ขึ้นไปข้างบนอ่ะไปที่ปั๊มนั่นอ่ะ ขับดีๆเว้ยขับดีๆ
โอ้คนอย่างเรา สายเส้ง เสย
เฮ้ย โอ้โหโคตรซิ่งอ่ะ เอื้อ พามาตายชัดเลย
เออตัวไป
โอ้
เอ้ยกล่องกระสุน
ไอ้สวยอะ
โคตรสายซิ่งอ่ะ
ดูเถอะ
เติมน้ำมันกันเลย
หมองอ้างติดอู้
โอ้ย
โอ้เจ็บ
กี่หมา
จะเอาเหรอ
หมาข้างถนนอะ
จะเอาเหรอ จะเอาเหรอโอ้ย
หมาข้างถนนนะโอ้โห
เรารีบเติมรีบเติม
ต้อนรับปีใหม่
เติมเต็มเลย
บาทแป๊บ
ฮะ